กูน่ะ วิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นสสจะเป็นอะไรก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ นะ ถ้าสสไม่ดีก็ว่ากันไปพรรคการเมืองก็ยังว่านั่นแหละจะไปเชื่ออะไรมันมาก <laughs> ก็บอกแล้ว อีกแก๊งหนึ่งก็อยากจะโกงชาติอยู่แล้ว อีกแก๊งหนึ่งก็อยากจะล้มชาติ เขาเข้าท่าดีก็ขยันเลือกกันเหลือเกิน สนุกกันไหมล่ะ <laughs> เออเข้าท่าเข้าไป เออขยันดีอันไหนที่เขาให้ตังค์มึงอะ มึงก็เอากันเออ ชอบเหลือเกินสมัยนี้ สังคมสมัยนี้ก็ชอบคนชั่วเป็นเหตุซะด้วย ชอบคนชั่วเป็นมิตรเออเข้าท่าดีคนประเทศไทยนี่เข้าท่านะ เออโอ้ชอบคนชั่วเป็นมิตรก็ไม่บอก ชอบคนเห็นแก่ตัวเป็นมิตรก็ไม่ เป็นอาจินไง <laughs> ชอบไปทั่ว เป็นยังไงแล้วสนุกเลยไหมล่ะ เอออีตอนนั้น ถามกูกูก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ต่อให้แก๊งนี้แก๊งนั้นเข้าเป็นใหญ่ก็เหมือนเดิมมันก็คดโกงชาติอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวก็ล่มชาติอยู่เหมือนเดิม เออ เข้าท่าไหมล่ะ <laughs> ตั้งแต่เดินธุดงค์ สภาวะไปแล้ว เออ เข้าท่าดีไหมสนุกไหมเออ เออคนสมัยนี้ก็แปลกเนาะ เออชอบคบคนชั่วคนพาลเป็นมิตร เออ สนุกไหมล่ะ เออเข้าท่านะเออ เอานะ คิดดูเอาเองเออคนไทย เออคงชอบแบบนั้นนั่นแหละ